วันนี้ผู้ประกันตนในวัยชราภาพมีเฮอย่างแน่นอนครับเพราะกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การรับสิทธิประโยชน์ในกรณีชราภาพที่เอื้อประโยชน์ให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆสุดละไมกับวัยเกษียณที่จะมาถึงครับ
คุณละไมผ่องสุข อายุ หกสิบ ปี อาชีพ พนักงานบริษัท ชีวิตละไมละไมในแบบป้าละไม วันนี้มาดูกัน ตื่นนอน กินข้าว รดน้ำต้นไม้ บางวันจ่ายตลาด ทำกับข้าว ดูทีวี ออกกำลังกาย
สบายจะตาย เกษียณแล้วค่ะ ชิวๆอย่าคิดมากเลยนะคะ <laughs>
มีงานอดิเรกไหมครับ ประเภทเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
มีสิ ต้องหาอะไรทำไว้เกษียณอย่างป้า ไม่นั้นเหงาแย่เลย นี่เลย
ว้าวว้าวว้าว คุณป้าแรงฤทธิ์จริงๆนะครับ จะทำอะไรกันล่ะครับ
ร้อยพวงมาลัยเป็นงานอดิเรกของป้า ป้าเกษียณมาตั้งปีกว่าแล้วค่ะ ก็อยากอยู่สบายๆกับสิ่งสวยงาม อย่างดอกไม้นี่ เรานำมาร้อย เราก็เพลิดเพลินดี ฝึกสมาธิดีด้วย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
แล้วป้าละไมร้อยไปไหนอะครับ
คงไปทำแกงจืดมั้ง
คงไปทำแกงจืดมั้ง
อืม
<laughs>
แหมพ่อคุณ มาทำไปขายสิคะ
รายได้ล่ะครับ ดีไหมครับ
เรื่อยๆ ไม่ได้หวังเอารวย แบบสบายๆ อย่าคิดมาก
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ป้าต้องคิดนะครับ
ไม่มี เรื่องอะไร ป้าความจำดีจะตาย ป้าไม่เคยลืม
ป้าเป็นผู้ประกันตนของประกันสังคม กรณีชราภาพ ป้ามีสิทธิ์ขอรับเงินกรณีชราภาพ ป้ารู้ยังครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเขาขยายระยะเวลาการยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปี
อ๋อ อะไรนะ จากหนึ่งปีเป็นสองปี ป้านึกว่า ป้าหมดสิทธิ์ไปแล้วนะ เพราะเลยเวลามาแล้วปีครึ่ง ป้ายังไม่ได้ยื่นเรื่องเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ป้าขอไปจัดการก่อนนะ ฝากร้อยพวงมาลัยไปพลางๆก่อนนะ เดี๋ยวมา
อย่าคิดมากนะครับ ป้าละไม
อย่าคิดมากเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่บางเรื่องต้องไม่ลืมคิดเช่นกันว่าประกันสังคมเขาได้ขยายระยะเวลาการยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพจากหนึ่งปีนะครับเป็นสองปีแล้วทราบแล้วมายิ้มรับสิทธิ์กันนะครับ